การเลือกตั้งประธานาธิบดีของชาติมุสลิมใหญ่ที่สุดในโลกอย่างอินโดนีเซียเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาทำให้ประชาชนแม้กระทั่งสื่อทั่วอาเซียนต่างนั่ง
Itu sebenarnya satu gerakan teman-teman muda.
ไม่ติด
Dia apa yang mau dia lakukan itu.
ด้วยคะแนนเสียงเชื่อดเฉือนแต่สุดท้ายเป็นไปตามคาดนายโจโกวิโดโดหรือรู้จักกันในชื่อโจโกวีอดีตผู้ว่าราชการกรุงจาการ์ตาคว้าชัยชนะเหนือผู้ชิงพรรครัฐบาลได้สำเร็จ ฉายาโอบามาแห่งเอเชียขึ้นแทนผู้นำคนแรกของอินโดนีเซียที่พื้นเพไม่ได้มาจากตระกูลผู้นำทางการเมือง เดือนตุลาคมเป็นจุดเริ่มต้นบทบาทผู้นำของนายโจโกวีที่ต้องขานรับความคาดหวังของประชาชนที่ทับถมบ่าต้องปฏิรูปอินโดนีเซียสู่มหาอำนาจเศรษฐกิจระดับโลก อัตราเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเฉลี่ย สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีไม่เพียงพออีกต่อไปซึ่งการตัดสินใจเชิงนโยบายครั้งสำคัญของผู้นำใหม่ปลุกเสียงวิพากษ์วิจารณ์แต่เรียกคำชื่นชมจากนักเศรษฐศาสตร์กล้าตัดงบประมาณหนุนราคาเชื้อเพลิงจนน้ำมันราคาพุ่งขึ้น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แลกกับงบประมาณที่ประหยัดได้ถึง สามแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาท เงินมหาศาลนี้เองที่นายโจโกวีใช้วางเดิมพันกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทั้งภาคพื้นดินและทะเลกับเส้นตาย ห้า ปีที่ประธานาธิบดีอินโดนีเซียมีโดยมุ่งสร้างสนามบินเพิ่ม สิบ แห่งท่าเรือน้ำลึก สิบ แห่งและถนนอีก สองพัน กิโลเมตรทั่วประเทศด้วยวัตถุประสงค์เพิ่มความพร้อมและดึงดูดเม็ดเงินลงทุนเข้าประเทศโดยเฉพาะการเชื่อมโยงภาคพื้นทะเลที่เป็นนโยบายเอกของนายโจโกวี
Two-finger salute
ผู้นำอินโดนีเซียประกาศก้องจะทำให้
ecstatic supporters,
เศรษฐกิจเติบโต
Joko addressed the crowd for one last time.
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ตลอด สาม ปีนับจากนี้
Not as a populist mayor,
และก่อนพ้น ตำแหน่งจะต้องเพิ่มสูงถึง
but a down-to-earth governor, but a lead.
แปดเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ ไม่ได้เป็นการให้สัญญาปากเปล่าแต่สั่งกระทรวงทบวงกรมเริ่มพัฒนาสาธารณูปโภคตามเป้าทันทีที่เริ่มศักราชใหม่ เป้าหมายที่สูงเพิ่มแรงกดดันมหาศาลกระทรวงคมนาคมยอมรับว่าเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทตามแผนงบประมาณปีหน้าไม่เพียงพอเสียแล้วต้องขอเพิ่มอีก เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทเพื่อสร้างทางรถไฟและท่าเรือจนนักวิเคราะห์ชี้ว่าภาคธุรกิจด้านสาธารณูปโภคจะทะยานสูงในตลาดหลักทรัพย์ปีหน้าควบคู่กับการเพิ่มความมั่นใจให้นักลงทุนมากขึ้น ผลสำรวจความคิดเห็นประชาชนของ Cyrus Network สถาบันวิจัยภาคเอกชนพบว่าชาวอินโดนีเซียกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เทใจให้นายโจโกวีเป็นความหวังที่จะนำประเทศสู่การพัฒนาและความมั่งคั่งซึ่งแม้จะมีประเด็นว่านางเมกาวตีสุกโนบุตรีอดีตประธานาธิบดีอาจเป็นผู้คุมบังเหียนอยู่เบื้องหลังแต่กว่า หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าความเด็ดขาดและกล้าตัดสินใจของนายโจโกวีที่ได้เห็นมาแล้วนั้นแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้เป็นเพียงหุ่นเชิดแน่นอน ดูเหมือนแผนแม่บทและเป้าหมายถูกกำหนดไว้แล้ว และปีหน้าจะเป็นบทพิสูจน์ของประธานาธิบดีโจโกวีว่าจะสานต่อสิ่งเหล่านี้ให้เป็นรูปธรรมมากน้อยแค่ไหน ซึ่งเชื่อว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปีเดียวกับที่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนจะก่อตั้ง จะเป็นปีที่ข่าวของอินโดนีเซียได้รับการจับตามองอย่างใกล้ชิดแน่นอน ทศพลชัยสำริดผล ทีมข่าวอาเซียนสปริงนิวส์รายงาน
โอ้